ครับ น้ำตาลครับ นอนหลายครับ กินหน่อยลงครับ สองอาทิตย์กว่าๆแล้วครับตั้งแต่ไปผสมมาครับ น้องน้ำตาลครับ มีชำเลืองเบิ่งครับ อ้วนครับอ้วน กินแล้วก็นอนครับ ตัวใหญ่แห้งครับน้ำตาล ด้านหลังครับ นิ่งครับนิ่ง ครับหลังจากเบิ่งน้ำตาลแล้วครับมารวยกับผสมแล้วมาได้ที่เขาสองอาทิตย์แล้วครับ ไล่เลี่ยกันครับ ระหว่างน้ำตาลผสมก่อนครับมารวยผสมที่หลังครับ ครับปล่อยครับ ขางคู่สาครับ กินยาครับ สีสันสดใสครับน้องมารวยแท่นครับ อันนี้ค่อนข้างที่สั้นนิดหน่อยครับก็ไหลลงไปก็ตกน้ำเลย <laughs> มามาขึ้นมาขึ้นมา ครับขึ้นมายังกินยาคือเก่าอยู่ครับ ใต้ต้นมะฮุ่งครับ หน่วยดกครับหน่วยดก มารวยยังกินหญ้าอยู่ครับ ครับออกจากต้นบักฮุงครับ มาข้างคู่สาครับเบาครับเบา ครับสายจูงยังติดอยู่ครับ มื้อนี้ค่อนข้างสิกินยาหลายครับ นี่ก็สิมีแดดด้วยครับ กลางคืนมานี่หนาวแห้งครับ อันนี้ใกล้สิเข้าเที่ยงแล้วห้องก็สิแดดครับ ขนาดแดดนี่ยังเย็น บ่มีร้อนครับยังเย็นๆอยู่ครับ ส่วนมารวยครับ <laughs> ยังสนใจก็กินหญ้าอยู่ครับ ครับหลังจากกินหญ้าแล้วครับ เอาแล้ว <laughs> เอออยากกลับแล้ว ครับดมพิสูจน์กินครับ อากาศทางบ้านว่ายังบ่ได้เห็นชัดครับต้องรออีกประมาณสัก เดือนหนึ่งครับถึงสิชัดว่า ท้อง แท้แน่นอนครับ อันนี้เขาก็ได้ที่เขาสองอาทิตย์แล้วครับ แต่ว่าก็มีอาการ กินแล้วก็นอนครับส่วนมากสินอนหลายครับ เอาอีกแล้ว หนักเลยบาด <laughs> กินยาแล้วก็หนักครับ ครับหลังจากข้างคู่สาแล้วครับลงทงครับ พามาตากแดดจักหน่อยครับเพราะว่าครึ้มครับครึ้ม กลางคืนมากันหนาว มันก็สิมีแดด น้อยหนึ่งครับ มารวยต้องมาตากแดดเนี่ยครับ เออเพื่อเอาวิตามินซีครับ ครับค่อนข้างสิหลงเหลงครับ <laughs> มาเรื่อย เออโลกเลงโลกเลงซะก่อนครับ เพราะว่า หมู่หลายครับ ครับมารวยยังสงสัยครับ มื้อนี้มีงัวครับ เพิ่นเอางัวมาลามครับ ส่วนมารวย เออ เออมีตัวน้อยครับงัวครับ ส่วนมารวยพิสูจน์กินอยู่ครับ ออกข้างนอกยังตื่นๆอยู่เลยครับ <laughs> เออ เพราะว่าโดดมาเทียนึงครับ ครับเจ้าของพื้นที่เพิ่นครับ นอนครับนอนอาบแดดคือกันครับ ครับมารวยครับสงสัยครับ <laughs> เออ เออ มารวยค่อนข้างที่โชคดีครับเออมาพ้อตั้งแต่เจ้าถิ่นเพิ่นครับ <laughs> ครับ ทางพุ่นเป็นงัวครับ ไปไกลบ่ได้ครับมารวย <laughs> เออ ค่อนข้างที่สงสัยครับ ตอนนี้แดดครับแดดแห้งครับ มารวยออกมานี่ดมหันดมนี่ครับ <laughs> เออเพราะว่ากินเจ้าของพื้นที่มันหลายครับ ครับ <laughs> ด้านบนเป็นงัวครับงัวแม่ลูกอ่อนครับ ส่วนมารวยครับ <laughs> เอา มามายักเข้าไปยักเข้าไป ครับสายจูงติดอยู่ครับ ไปว่าใดครับ ได้แต่เบิ่งครับ ครับหลังจากไปทงหน้ากมาครับ สั้นเลยครับ ข้างคู่สาครับ มารวยครับ <laughs> เออ ครับอันนี้เป็นน้ำครับสาน้ำครับ ยัง ยังสิลงไปกินหญ้าต่ออีกครับ <laughs> ขึ้นมาขึ้นมามันสิตกไปด้วยนะ รวย พอพยายามนั่งสูงครับ เออ อย่างงามครับเพราะว่าเป็นเป็นข้างล่างนี่สิเป็นน้ำครับ น้ำสาครับช่วงนี้น้ำสิลดลงครับเพราะว่า สิเข้า หน้าแล้งแล้วครับเดือนมกราเริ่มแล้วครับ มีฝนครับช่วงนี้มีฝนกันหน่อยครับ ครับเริ่มลงไปเลิกนาแล้วครับ สั้นครับสั้น <laughs> เออ เดี๋ยวก็มาอยากกินยาครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับวันนี้ภาพบรรยากาศช่วงเที่ยงครับน้องมารวยหลังผสมมาครับได้ ใกล้ที่เขาสองอาทิตย์แล้วครับอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ